Mitsubishi XForce เปิดตัวในไทย 20 มีนาคมนี้ หลังจากที่มีการรอคอยและคาดเดากันมาอย่างยาวนาน ในที่สุด Mitsubishi ก็เตรียมเปิดตัวรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดในกลุ่ม SUV ที่จะเข้ามาท้าชิงตลาดในประเทศไทยอย่างเต็มตัวกับ Mitsubishi XForce ที่จะเปิดตัวอย่างเป็นทางการในวันที่ 20 มีนาคม 2025 นี้ นับว่าเป็นการสร้างความตื่นเต้นและคาดหวังจากผู้บริโภคในตลาดรถยนต์เมืองไทย ที่หลายคนรอคอยการเปิดเผยรายละเอียดเกี่ยวกับรถรุ่นนี้ รวมถึงราคาที่จะประกาศออกมาหลังจากการเปิดตัว Mitsubishi XForce ถือเป็นการเปิดตัวที่น่าสนใจ เพราะมันมาพร้อมกับดีไซน์ที่ทันสมัยสไตล์ SUV ที่แสดงถึงความมีเอกลักษณ์ของ Mitsubishi ทั้งในด้านการออกแบบภายนอกที่ดูดุดันและแข็งแกร่ง ผสมผสานกับความเรียบง่ายและดูทันสมัย ซึ่งถือว่าเป็นการตอบโจทย์ผู้บริโภคที่ต้องการรถยนต์ที่มีทั้งความเท่และฟังก์ชันการใช้งานที่สะดวกสบาย ดีไซน์ด้านหน้าของ Mitsubishi XForce ได้รับการออกแบบให้ดูมีความมั่นคง ด้วยกระจังหน้าขนาดใหญ่ที่มีเส้นสายแนวนอนดูโดดเด่น เพิ่มความแข็งแกร่งให้กับภาพลักษณ์ของรถส่วนไฟหน้าแบบ LED ที่ดีไซน์สวยงามเพิ่มความโดดเด่นและสปอร์ตในเวลากลางคืน ในขณะที่เส้นสายด้านข้างของรถนั้นเน้นการออกแบบที่ดูพลิ้วไหว แต่ยังคงให้ความรู้สึกแข็งแกร่งที่สมกับเป็น SUV นอกจากนี้ยังมีการใช้วัสดุที่มีคุณภาพในส่วนต่างๆของตัวรถ ทั้งในเรื่องของการตกแต่งภายในที่เน้นความสบายและหรูหรา โดยเฉพาะวัสดุที่ใช้ในห้องโดยสาร ซึ่งคาดว่าจะมอบประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมให้กับผู้โดยสารทุกคน หนึ่งในจุดเด่นที่ไม่พูดถึงไม่ได้คือระบบเทคโนโลยี และฟีเจอร์ที่มีความทันสมัยของ Mitsubishi XForce โดยมีการติดตั้งระบบ Infotainment ที่รองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟน ทั้ง iOS และ Android ซึ่งสามารถใช้งานได้สะดวกมากขึ้นในทุกการเดินทาง ระบบเสียงที่มีคุณภาพสูงจะทำให้การขับขี่ในทุกเส้นทางเต็มไปด้วยความบันเทิง นอกจากนี้ยังมีเทคโนโลยีช่วยในการขับขี่ที่ครบครัน อาทิระบบช่วยเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ ระบบควบคุมเสถียรภาพ และระบบเตือนการออกนอกเลน ที่ช่วยเพิ่มความมั่นใจและความปลอดภัยให้กับผู้ขับขี่และผู้โดยสาร สำหรับขุมพลังของ Mitsubishi XForce คาดว่ารถยนต์รุ่นนี้จะถูกติดตั้งเครื่องยนต์เบนซิน 1.6 ลิตรผสานกับมอเตอร์ไฟฟ้าเพื่อการประหยัดพลังงาน Mitsubishi XForce ยังมีระบบความปลอดภัยที่พัฒนาให้ตอบโจทย์กับความต้องการของผู้ใช้ในยุคปัจจุบัน โดยเฉพาะในกลุ่มลูกค้าที่ใส่ใจเรื่องความปลอดภัยมากขึ้น ระบบความปลอดภัยของ Mitsubishi XForce จะช่วยให้ผู้ขับขี่มั่นใจในการเดินทาง ไม่ว่าจะในเมืองหรือในเส้นทางที่อาจจะท้าทายมากขึ้น สำหรับการเปิดตัวในประเทศไทยในวันที่ 20 มีนาคมนี้หลายคนยังคงรอลุ้นราคาอย่างใกล้ชิด เนื่องจากการตั้งราคาที่เหมาะสม จะทำให้ Mitsubishi XForce กลายเป็นคู่แข่งที่น่าสนใจในตลาด SUV หากราคาออกมาสมเหตุสมผลคาดว่า XForce จะสามารถดึงดูดกลุ่มลูกค้าที่มองหารถยนต์ ที่มีความคุ้มค่ากับการลงทุนในระยะยาว และเหมาะกับไลฟ์สไตล์ที่ต้องการความสะดวกสบาย และประสิทธิภาพในการขับขี่ คาดว่าการตั้งราคาของ Mitsubishi XForce น่าจะอยู่ในช่วงที่ใกล้เคียงกับกลุ่ม SUV ขนาดกลางในตลาดไทย โดยมีการคาดการณ์ว่าราคาเริ่มต้นอาจจะอยู่ที่ประมาณ 700,000 บาท ถึง 900,000 บาท ขึ้นอยู่กับรุ่นและการออปชั่นของรถ Mitsubishi XForce ถือเป็นหนึ่งใน SUV ที่น่าสนใจในตลาดรถยนต์ไทย ซึ่งกำลังจะเปิดตัวในวันที่ 20 มีนาคมนี้ และคาดว่าจะได้รับความสนใจจากผู้บริโภคไม่น้อย ด้วยการออกแบบที่ทันสมัยเทคโนโลยีที่ครบครัน และประสิทธิภาพที่ดีในการขับขี่ ทั้งยังรอลุ้นในเรื่องของราคาที่จะประกาศอย่างเป็นทางการในการเปิดตัวครั้งนี้ สำหรับผู้ที่สนใจ Mitsubishi XForce สามารถติดตามการเปิดตัวพร้อมกับรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับราคาค่าตัวของรถรุ่นนี้ได้ในวันที่ 20 มีนาคม 2025 นี้ ซึ่งจะเป็นอีกหนึ่งความตื่นเต้นในวงการรถยนต์ประเทศไทย อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารจากเรา